สรุปเลยนะครับผมหลังจากที่เราทำการตรวจเช็คมาแล้ว ก็อาคารหลังนี้มีการเอียงไปทางขวาและลงมาข้างล่าง มากสุดคือ สิบ มิล ส่วนระดับก็มีการทรุดตัวอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เซนหลังจากที่ มีเหตุการณ์แผ่นดินไหว หนึ่ง อาทิตย์
สวัสดีครับ มาพบกับมิสเตอร์จอนอีกแล้วนะครับ ผมวันนี้ผมก็จะพามาตรวจเช็คอาคารนะครับ หลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องขอแสดงความเสียใจและก็ส่งกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยนะครับ ผมผมจะพามาตรวจเช็คอาคาร ซึ่งอาคารหลังนี้ก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน ก็จะมีรอยแตกร้าวอยู่ตรงนู้นนะครับ ในส่วนของตัว ตัวภายนอกนะครับ ตัวโครงสร้างเสาหลักๆเนี่ยยังไม่มีปัญหาอะไรแต่ เราจะใช้งานตึกนี้เราต้องรู้ก่อนว่า ภาพรวมองค์รวมของอาคารนี้มันมีการเคลื่อนตัวดีอาคารหลังนี้ได้ติดตั้งระบบ monitoring ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนการทำงานหรืออุปกรณ์อะไรต่างๆ เป็นยังไงประกอบด้วยอะไรบ้างในคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้พูดไปแล้วนะครับ ก็ไปย้อนดูในคลิปที่แล้วได้นะครับ ผมครับเราก็ทำการติดตั้งกล้องและต่อระบบให้เรียบร้อยเคสนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการตรวจเช็คแบบ continue เลยก็คือ continue คืออะไรคือตรวจเช็คต่อเนื่องเลย อันนี้ผมติดตั้งไว้แล้ว Prism ผมจะมีทั้งหมด สี่ จุดตามมุมอาคารต่างๆนะครับ เราก็จะทำการสั่งให้กล้องเนี่ยตรวจเช็คแบบต่อเนื่องทางหน้าซ้ายและหน้าขวาในแต่ละจุดให้ส่งข้อมูลออกมาเป็นแบบเรียลไทม์ก็คือเนื่องจากว่าระบบนี้มันเป็นระบบการตรวจเช็คแบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็สามารถที่จะส่งข้อมูลออกมาเป็นลักษณะของเรียลไทม์ได้เลยนะครับ ข้อมูลที่ส่งออกมานะครับ มันก็จะเป็นลักษณะของเป็นตัวกราฟนะครับ สามารถเลือกดูได้นะครับ ว่าให้เป็น แสดงเป็นลักษณะของ การเคลื่อนตัวทาง N E Z พร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ในตัวส่วนของข้อมูลกัน เราจะรู้ทันทีเลยว่าตัวแต่ละจุดแต่ละตำแหน่งที่เราติดตั้งเนี่ยในมุมอาคารต่างๆเนี่ยตำแหน่งเสาต่างๆที่เราติดตั้งหรือตำแหน่งจุดที่เราติดตั้งตรงนั้นน่ะมีการเคลื่อนตัว ทางซ้ายทางขวาทางหน้าทางหลัง หรือทรุดตัวไหม
หลังจากที่เราทำการ monitoring เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการนำข้อมูลออกมาทำการสรุปเรื่องของค่าระดับก่อนอันดับแรกนะครับ ส่วนในของค่า เอ็น อี เดี๋ยวผมจะไปอธิบายอีกทีในตัวโปรแกรม สิบสอง ดี ก็จะดูวันที่ ยี่สิบ นะครับ ค่าเริ่มต้นกับค่าในการตรวจเช็ควันที่ ยี่สิบ มีนาเนี่ย ค่าระดับอยู่ที่ ศูนย์ จุดไม่ถึงมิล ส่วนวันที่ หนึ่ง ก็น้อยกว่ามิล ส่วนหลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว หนึ่ง อาทิตย์ในวันที่ สาม เนี่ยจะมีค่าระดับที่ต่ำลงมา มีการทรุดตัวลงมาอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เซนโดยเฉลี่ยทุกๆจุดเลยนะครับ อยู่ที่ สองจุดเจ็ด เซนนะครับ กราฟก็ประมาณนี้ นั่นหมายความว่าอาคารหลังนี้เนี่ย ทรุดตัวลงไป สองจุดเจ็ด เซน เราก็จะมาดูกันว่าอาคารหลังนี้มีการเคลื่อนตัวทางซ้ายขวา ขยับไปข้างด้านหน้าหรือโยกมาด้านหลังหรือไม่ ผมก็ทำการเอาตัวข้อมูลที่เฉลี่ยเนี่ยมาเข้าในตัวส่วนของโปรแกรม สิบสอง ดี นะครับ สีแดงคือค่าเริ่มต้นของเราเทียบกับวันที่ ยี่สิบ เส้นสีเขียวนะครับ ระยะมีการเคลื่อนตัวไปประมาณ สอง มิล ถือว่าน้อย ในวันที่หนึ่ง โยกกลับมาทางเดิมทางอีกทางที่ทางตรงข้ามอีกหนึ่งมิล ก็ถือว่าน้อยนะครับ แต่ว่าวันที่ สาม เมษายนครับ มีการโยกไป ห้า มิล ก็สรุปได้ดังนี้ครับ เราก็จะทำการวัดอย่างเงี้ยไปทุกๆจุด ในจุดที่หนึ่งก็มีการเลื่อนไปทางทิศทางลูกศรเลยนะครับ ก็คือ ห้า มิล จุดที่สองก็ไปในทิศทางทางขวานะครับ เฉียงลงล่างนิดหน่อย ก็ไปทางขวาประมาณ สิบ มิล จุดที่สามมีการเคลื่อนตัวไปทางขวานะครับ ลงมาทางล่างประมาณ สิบ มิล แล้วก็ส่วนที่จุดที่สี่นะครับ ก็เลื่อนมาทางขวาลงล่างเหมือนกัน อยู่ที่ ห้า มิล อันนี้คือการตรวจเช็คนะครับ แล้วก็เอาข้อมูลเข้ามาดูในตัวโปรแกรม สิบสอง ดี สรุปเลยนะครับผม หลังจากที่เราทำการตรวจเช็คมาแล้ว ก็อาคารหลังนี้มีการเอียงไปทางขวาและลงมาข้างล่าง มากสุดคือ สิบ มิล
Oh my god.
ส่วนระดับนะครับ ก็มีการทรุดตัวอยู่ที่มากสุดเลย สองจุดเจ็ด เซนและ
Oh my god.
เกาะกลุ่มกันไปหลังจากที่มีเหตุการณ์แผ่นดินไหว หนึ่งอาทิตย์ จบไปแล้วนะครับสำหรับการตรวจเช็คอาคารหลังหลังนี้นะครับ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับ จากข้อมูลที่ที่เราเห็นกันเนี่ย เราสามารถรู้ได้ทันทีเลยว่าอาคารหลังนี้มีการเคลื่อนตัวไปทาง N หรือ E หรือมีการทรุดตัวอย่างไรนะครับ อันนี้คือข้อมูลที่ได้จากระบบการตรวจเช็คแบบอัตโนมัติของระบบที่เราติดตั้งไว้สำหรับอาคารนี้นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ที่เราดูข้อมูลเนี่ย เราจะเห็นว่าอาคารเนี่ยมีการเคลื่อนทิศทางที่ว่าไปทั้งไปทั้งไปทั้งอาคารนะครับ ส่วนเล้งของมันก็คือจะมากหรือจะน้อย อันนี้ก็คือต้องไปในส่วนของวิศวกรรมแล้วนะครับ อันนี้เราสามารถที่จะตรวจเช็คได้ว่ามันมีการเคลื่อนตัวอย่างไร เราสามารถที่จะมาเข้ามาในภายในตึกมาใช้งานตึกได้อย่างสบายใจหรือไม่นะครับ แต่ความจริงก็ควรผมแนะนำว่าควรที่จะตรวจ monitoring ไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดเราเก็บสถิติไปเรื่อยๆ เราก็สามารถที่จะพิจารณาในในอนาคตได้ว่าเราจะทำอย่างไรนะครับผมก็อย่างไรก็ฝากติดตามพวกเราได้ในทุกๆช่องทางนะครับ แล้วมาพบกับมิสเตอร์จอห์นใหม่ได้ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ